สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Teacher มารีค่ะ ในสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ระดับชั้น ประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนมารีวิทยานนทบุรีค่ะ วันนี้เราจะได้เรียนอะไรนะคะ เรื่องอะไรติดตามได้เลยค่ะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนก็คือ ทบทวนการหารเรื่องการหารที่ตัวตั้งมี 4 หลัก ตัวหารมี 1 หลักนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาการเรียน เราต้องมารู้จักจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ก็คือ เมื่อกำหนดโจทย์การหารที่ตัวตั้งมี 4 หลักและตัวหารมี 1 หลัก ให้นักเรียนสามารถหาคำตอบ พร้อมทั้งตระหนักถึงความสมเหตุสมผลของคำตอบได้นั่นเองค่ะ ในความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะคะ การคูณมีความสัมพันธ์กับการหารคือ ผลคูณของ2จำนวนใดจำนวนหนึ่ง เมื่อหารด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่งใน2จำนวนนั้นนะคะ จะได้ผลลัพธ์เท่ากับจำนวนที่เหลือดังนี้ค่ะ จาก4คูณ5ได้เท่าไหร่คะ4 5ได้20ถูกไหมคะ จะได้20หาร5เท่ากับ4นั่น20ก็มาจากผลของการคูณจาก4กับ5ถูกไหมคะ ส่วน4นะคะ จะได้มาจาก5หารกับ20นะคะ และถ้าหากนำ20หาร4ก็จะได้5นะคะ ซึ่ง20 4 และ5นี้เป็นส่วนประกอบของทั้งการคูณและการหารของ4คูณ5หรือ20หาร5และ20หาร4นั่นเองค่ะ ค่ะ การหาผลหารและการตรวจคำตอบนะคะ เราสามารถใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารมาใช้ในการตรวจคำตอบได้นะคะ โดยที่เราจะนำผลหารนะคะ คูณกับตัวหารก็จะเท่ากับตัวตั้งนะคะ ดังที่ teacher สอนในห้องนะคะ คือเวลา teacher สอนถูกไหมคะ teacher จะ ทำสัญลักษณ์การหารโดยที่สมมุติว่าสัญลักษณ์การหารเป็นบ้านหนึ่งหลังถูกไหมคะ teacher ก็จะถามนักเรียนว่า ถ้า teacher เปิดบ้านมาหนึ่งหลังนะคะในบ้าน teacher จะให้ตัวไหนอยู่คะนะตัวที่อยู่ในบ้านก็คือตัวตั้งนะคะตัวที่อยู่นอกบ้านหรือหน้าบ้านนะคะจะเป็น ตัวหารส่วนผลหารนะคะจะอยู่ด้านบนของสัญลักษณ์การหารนั่นเองค่ะ และทีนี้การหารนะคะจะมีการหารที่ลงตัวและการหารที่ไม่ลงตัวการหารลงตัวคือการแบ่งจำนวนทีละจำนวนเท่าๆกันโดย แบ่งแล้วนะคะจะพอดีจะมีเศษเป็นศูนย์หรือไม่มีเศษนั่นเองค่ะ ส่วนการหารไม่ลงตัวนะคะจะเป็นการหารโดยลบตัวตั้งด้วย ตัวหารซ้ำๆกันนะคะจนกระทั่งได้ผลลัพธ์น้อยกว่าตัวหารนะคะและมากกว่าศูนย์นั่นเองค่ะก็จะเป็นการหารที่ไม่ลงตัวหรือ การหารเหลือเศษนั่นเองค่ะผลลบที่น้อยกว่าหารเราจะเรียกว่า เศษนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ teacher จะให้นักเรียนดูตัวอย่างนะคะว่าการหารยาวนะคะทำยังไงนะคะ ก็คือเป็นการทบทวนให้นักเรียน นั่นเองค่ะ ค่ะเรามาดูการหารที่ตัวตั้งมี4หลักตัวหารมี1หลักนะคะตัวอย่างนะคะให้นักเรียนพิจารณานะคะ 5,845 หารกับ 5 นาน teacher เปิดบ้านมา1หลังนานจะมีหน้าบ้านนะคะในบ้านแล้วก็บนหลังคา ในบ้านใส่อะไรคะ ในบ้านใส่ 5,845 ซึ่งเรียกว่าตัวตั้งนะคะแล้วหน้าบ้านใส่เลข 5 นะคะก็คือตัว หารหรือไว้หน้าบ้านนั่นเองนี่ด้านในคือตัวตั้งด้านหน้าคือตัวหารนะคะ teacher ใช้ 5 นะคะมาหาผลหารของ 5 นะคะ teacher ใช้สูตรคูณแม่ 5 5 คูณเท่าไหร่ได้ 5 คะ 5 คูณ 1 ได้ 5 teacher ก็ใส่ 5 เข้าไป แล้วนำ 1 ไปไว้บนเลข 5 teacher ถามหน่อย5 ลบ 5 ได้เท่าไหร่คะเด็กๆเก่งมากค่ะได้ 0 teacher ก็ใส่ 0 และทีนี้เรามาหาผลหารเป็น 0 ได้ไหม ไม่มี teacher ก็ใช้วิธีดึงเลข 8 ลงมาเลยนั่น 5 นะคะคูณเท่าไหร่ได้ 8 คะ 5 1 5 5 2 10 5คูณ2มันมากกว่า 8 ถูกไหมคะ teacher ให้หาเลขใกล้เคียงแต่น้อยกว่า ถูกไหมคะ ทีนี้ 5คูณเท่าไหร่ได้ 8 ไม่มี ก็ต้องเป็น 5คูณ1ได้ 5 ใส่ 5 เข้าไป แล้วเลข 1 ไว้บนเลข 8 หรือบนหลังคานั่นเองนะคะ ทีนี้8ลบ5เหลือเท่าไหร่เอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกใส่ลบเข้าไปด้วยค่ะ8ลบ5เหลือ 3 ค่ะ ทีนี้เราหาผลหารได้ไหม3ตัวเดียว ไม่ได้นะคะ เราต้องใส่ ดึง 4 ลงมา ดึง 4 ลงมาเป็น 34 ถูกไหมคะ ทีนี้ เป็น 34 ปุ๊บ เราจะหาผลหารของ 34 ได้ยังไงนะไปดูแม่สูตรคูณเลยค่ะ 5คูณเท่าไหร่ได้ 34 มีไหม 5 5 25 ถูกไหมคะ 5 6 30 5 7 เท่าไหร่คะ 35 5คูณ7 มากกว่า ถูกไหมคะ teacher ก็ใช้ 5 6 30 ใส่ 30 เข้าไปค่ะ ส่วน 6 ไว้ด้านบนเลข 4 หรือบนหลังคานั่นเองค่ะ ทีนี้นำมาลบกันค่ะ 34ลบ30 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ เท่าไหร่เอ่ย เหลือ 4 เก่งมากค่ะเด็กๆ ทีนี้เหลือ 4 หาผลหารได้ไหม ไม่ได้ teacher ก็ใช้วิธีเดิมค่ะ ดึงเลข 5 ลงมาเลย เป็น 45 ถูกไหมคะ ทีนี้ 5 คูณเท่าไหร่ได้ 45 คะ ติ๊กต๊อก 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 เก่งมาก แสดงว่าเด็กๆท่องสูตรคูณได้แล้วนะคะ 5 9 45 เติมเลข 45 เข้าไป นำเลข 9 ไปไว้ด้านบนเลข 5 หรือบนหลังคา 45 ลบ 45 เป็นเท่าไหร่คะ เป็น เท่าไหร่ 0 นะคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ทีนี้เรามาดูบางคนนะคะจะงงว่า teacher แล้วเลข 5 มาได้ยังไง เลข 5 ก็มาจาก ที่ไหนคะ 5 คูณ 1 ได้ 5 นั่นเองค่ะ ต่อไป แล้ว 30ล่ะได้มาจากไหน นี่ไง 5 คูณ 6 ได้ 30 teacher ก็นำ 6 ไปไว้ด้านบน ถูกไหมคะ ต่อไป 45 ด้านล่างล่ะคะ ก็มาจาก 5 คูณ 9 ได้ 45 teacher ก็นำ 9 ไปไว้บนหลังคาหรือด้านบนเลข 5 นั่นเอง ทีนี้ 1,000 โทษทีค่ะ 1,169 เป็นผลหารคือ คำตอบถูกไหมคะ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ 1,169 ค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีการตรวจคำตอบ teacher ย้ำเสมอนะคะ การตรวจคำตอบต้องทำยังไงคะ ถูกต้องค่ะ การตรวจคำตอบก็คือ ผลหารคูณกับ เก่งมาก ตัวหารนั่นเอง ผลหารคูณตัวหารเท่ากับ ตัวตั้งนะคะ ดังเช่น 1,169 คูณกับ เท่าไหร่เอ่ย คูณกับ 5 เท่ากับเท่าไหร่คะ 5,845 นั่นเองนะคะ ดังนั้นอันนี้เป็นตัวอย่างวิธีทำการหาร teacher หวังว่านักเรียนจะทำได้นะคะ เดี๋ยว teacher จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดต่อค่ะ ค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อเราได้ดูตัวอย่างหรือได้ฟังเนื้อหา ของการหารมาพอสมควรแล้วนะคะ teacher จะให้นักเรียนทำกิจกรรมนะคะ ซึ่งจะเป็นการฝึกฝนทักษะนะคะ การหาร ให้นักเรียนหาผลหารและเศษ ถ้ามีเศษนะคะ ถ้ามีเศษก็คือ ยังไงคะ การหารที่ไม่ลงตัวนะคะ ถ้าไม่มีเศษหรือเป็นศูนย์เป็นการหารที่ลงตัว โดยการใช้วิธีการหารยาวนะคะ และให้นักเรียนทำลงในสมุดส่งให้ teacher ในกลุ่มนะคะ ยังไงให้นักเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ และก็เดี๋ยวเจอกันในวันเปิดเรียนค่ะ สวัสดีค่ะ